ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกท่านพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ เจอกันเมื่อทีก็จะมีข่าวอัปเดตในเรื่องข่าวการเยียวยาต่างๆ มาให้ฟังนะคะ หลายๆคนนะคะถามเข้ามาเยอะในเรื่องคนละครึ่งเฟสห้าบางกระแสข่าวบอกว่ามีต่อแน่บางกระแสข่าวบอกว่าไม่มีโดยเรามาฟังคลิปนี้กันเลยว่านะคะคลังตอบแล้วว่าจะมีหรือไม่มีมาฟังพร้อมกันเลยค่ะ นายพรชัยธีระเวชนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังโฆษกกระทรวงการคลังระบุถึงโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ว่าก็ยังมีสิทธิ์คงเหลืออีก สองจุดหก ล้านสิทธิ์ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาแต่เบื้องต้นจะไม่มีการเปิดลงทะเบียนหรือเพิ่มวงเงินสิทธิ์ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไปแล้วในปัจจุบันอีกทั้งกระทรวงการคลังยังไม่มีนโยบายที่จะพิจารณาคนละครึ่งเฟสห้าโดยวงเงินที่เหลือจากการดำเนินโครงการจะต้องนำส่งสภาพัฒน์เพราะเงินดังกล่าวเป็นงบประมาณจากพรก.กู้เงิน ห้าแสนล้านบาทเพื่อให้สภาพัฒน์นำงบกลับไปใช้ในโครงการอื่นๆต่อไปสำหรับความคืบหน้ามาตรการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งประกอบด้วยโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนระยะที่สี่ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่สองและโครงการคนละครึ่งเฟสสี่พบว่าจากข้อมูลสะสมวันที่ สิบ มีนาคม หกห้า มีผู้ใช้สิทธิทุกโครงการรวมแล้วกว่า สี่สิบ ล้านรายและมียอดใช้จ่ายรวมกว่า ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะ สรุปแล้วนะคะก็คือโครงการคนละครึ่งเฟสห้านะคะสำหรับใครที่หลายคนรออยู่นะคะท่าทางก็คงจะไม่มีแนวโน้มนะคะในการที่จะเพิ่มแน่นอนนะคะเพราะว่า งบประมาณเนี่ยจะต้องเอาดึงกลับไปใช้เพื่อพัฒนาอย่างอื่นเพราะมองว่านะคะอาจจะให้มาหลายระยะแล้วแล้วตอนนี้เปิดลงทะเบียนใหม่ก็แทบจะไม่มีคนนะคะที่จะมีสิทธิ์มาสมัครแล้วนะคะก็นั่นคือเป็นความคิดเห็นของของทางกระทรวงการคลังนะคะถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะชอบไม่ชอบอยากให้มีต่อไหมคนละครึ่งเฟสห้านะคะก็คอมเมนต์นะคะพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะคะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจแต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะเพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆทีมีคอร์สเรียนพิเศษนะคะซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะจากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะสามารถทักทีได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะฝากด้วยค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ